มาดูเรื่องของข้าวกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนติดตามกันอยู่ เพราะว่าอินเดียเนี่ยเขางดส่งออกข้าวก็ทำให้ราคาข้าวเปลือกในประเทศสูงขึ้นค่ะ สิ่งที่หลายฝ่ายกังวลก็คือจะส่งผลต่อราคาข้าวสารให้ปรับตัวสูงขึ้นไหมและปริมาณเนี่ยจะเพียงพอต่อการบริโภคในประเทศหรือไม่ค่ะ เรื่องนี้กรมการค้าภายในออกมายืนยันนะคะว่าปริมาณข้าวในประเทศเพียงพอต่อการบริโภคอย่างแน่นอนค่ะ และขณะนี้ราคาข้าวสารถุงก็ยังอยู่ในราคาปกติค่ะ ร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่า ภาพรวมสินค้าอุปโภคบริโภคช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ยังอยู่ในเกณฑ์ตามโครงสร้างต้นทุนและภาวะตลาดที่แตกต่างกันไปตามพื้นที่ ส่วนราคาข้าวเปลือกก็อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร โดยข้าวหอมมะลิ 100% ความชื้น 15% ราคาอยู่ที่ตันละ 15,000 ถึง 17,000 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 11,800 บาท ถึง 12,500 บาท ซึ่งกรมการค้าภายในได้ติดตามสถานการณ์ของประเทศอินเดียอย่างใกล้ชิด เบื้องต้นมองว่านโยบายงดส่งออกข้าวเป็นเพียงชั่วคราว เพื่อแก้ปัญหาราคาข้าวภายในประเทศเท่านั้น รวมทั้งมีการหารือกับสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทย และสมาคมโรงสีข้าวไทย ถึงสถานการณ์ข้าวในประเทศอย่างต่อเนื่อง ปีนี้คาดการณ์ว่าไทยจะมีผลผลิตข้าวเปลือกอยู่ประมาณ 32 ล้านตันค่ะ เมื่อแปลงเป็นข้าวสารก็จะอยู่ที่ประมาณ 21 ล้านตัน มีความจำเป็นต้องใช้บริโภคภายในประเทศ 10 ล้านตัน ที่เหลือก็ยังเพียงพอส่งออกหรือว่าใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ สำหรับข้าวสารถุงหอมมะลิ 100% ขนาด 5 กิโลกรัม ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 210 บาท ก็จะขึ้นอยู่กับยี่ห้อ พื้นที่และก็การจัดโปรโมชั่นด้วย ถ้าหากเทียบกับปีก่อน ซึ่งอยู่ที่ 209 บาท ก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะคะ ส่วนข้าวขาว 100% ราคาเฉลี่ย 117 บาท 94 สตางค์ ราคาปีที่แล้วอยู่ที่ 119 บาท ถือว่าเป็นระดับราคาปกติค่ะ